สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในการสอนนะคะ เราจะมีวิธีสอนง่ายๆทำระบายรูประบายสีค่ะ แล้วเราก็ลากเส้นด้วยสีดำก่อนนะคะไปจนลากเส้นเสร็จกันเลยค่ะ ลากเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ค่ะไอ้ตรงสามอันนี้นะคะ กดเข้ามาเลยค่ะ กดเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มากดตรงไอ้ลูกตุ๊กตาตรงนี้นะคะ กดอย่างนี้นะคะ กดปิดปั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 ดปัดค่ะ หยอกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็มาลงสีเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาลงสีเต็มไปเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ เป็นไงคะ แล้วก็ไปเอาถังสีแล้วก็กดไปเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็สีต่อไปค่ะ สีผิวตัวนะคะ แล้วก็ลงไปเลยเฉาะๆๆๆเลยนะคะ แล้วก็ลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ไปสีต่อไปเลยนะคะ แล้วก็ลงตรงนี้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะ อย่าไปลงสีผิดมั่วซั่วนะคะ สีต่อไปเลยค่ะ มันจะได้เป็นอย่างนี้นะคะ ไปดู EP หน้าเลยนะคะ จะเป็นแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ